คุณผู้ชมครับ รูป รส กลิ่น เสียง ประสาทสัมผัสของเรานี่สามารถรับรู้มองเห็นต่างๆได้หมดเลย หนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ เรื่องของหน้าตาเห็นแล้วก็สวยหล่อ เรื่องของการแต่งกงแต่งกาย แต่เรื่องของกลิ่น กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นี่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหพอได้กลิ่นแล้วเนี่ยบางคนมีเสน่ห์ดึงดูดใจ แต่บางคนนี่ไม่อยากเข้าใกล้นะพี่ท็อปนะ
ใช่แล้วนะฮะ แต่ว่ากลิ่นต่างเหล่านี้มันมีผลต่อจิตใจและอารมณ์ของเรา ถ้าเราอยู่กับกลิ่นหอมๆ
ใช่แล้ว
กลิ่นที่มันดีต่อใจ มันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยหรือว่าสมองของเราเนี่ยดีไปด้วย
ใช่แล้ว แล้ววันนี้นะกลิ่นที่แขกรับเชิญสุดพิเศษนี่โชยมานี่ต้องบอกเลยว่าเธอมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดใจหลายๆคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ ต้อนรับเลยดีกว่าครับ วีเจมิ้นท์สรทันรัตนรุ่งศรีสวัสดีคุณมิ้นท์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมิ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กลิ่นหอมมาก
ไม่ได้เจอกันนานมาก
อ่า ค่ะพี่
และก็ที่สำคัญคือวันนี้มาเนี่ยเข้ามาแต่งหน้าเมื่อกี้เนี่ยหอมแบบว่า
อืม หอมใช่ไหมคะ
สะดุดเลยสะดุดเลย
ใช่
ใช
เออ
ทำไมเป็นแบ่ บนี้เล่าเล่าเล่า
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ ว่ากลิ่นเนี่ยนะคะ คือเรียกได้ว่าเข้ามามีบทบาทในชีวิตกับมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะ
อืม
มาตั้งแต่สมัยเนิ่นนานแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลิ่นนะคะ
อืม
ที่สภาพแวดล้อมหรือกลิ่นที่มันแบบว่าไม่พึงประสงค์แน่นอนค่ะ เราจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียด
อืม
อืม
รู้สึกไม่ผ่อนคลาย
อ่า
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สดชื่น ส่งผลให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันแย่ลงไปด้วย
เออใช่
จริง
ทีนี้เนี่ยนะคะ
จริง
การเติมกลิ่นดีๆให้กับตัวของเราเองเนี่ยหนึ่งเลย มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมีความสุข
อืม
และสมองของเราก็จะมีสมาธิ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยกลิ่นเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดมาอยู่ในรูปแบบของน้ำหอม ก็จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดความมีเสน่ห์ในตัวเราได้มากขึ้น
อืม ว้
นี
ปกติเราส่วย
าว
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อืม
แต่ถ้าตัวเราหอมปุ๊บเราจะสวยประมาณ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
นี่
มันแบบว่าปรี๊สขึ้นมาเลยพี่ท็อป
มันดึงความมีเสน่ห์ของเราออกมาได้ แล้วเราจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่ากลิ่นเนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้าง
อืม อืม
แล้ววันนี้เนี่ยมิ้นมีกลิ่นอะไรที่สามารถดึงเสน่ห์ของเราได้มากยิ่งขึ้น
อ่า
อืม
เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลิ่นกันสักนิดหนึ่ง
เออดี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 
อ่า
มิ้นมีภาพมาให้ นี่ทั้งสองพิธีกรนะคะ
ฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมลองเลือกดู
อืม
อ่า
ภาพซ้ายกับภาพขวา
โอ้โห
ชอบภาพไหนเลือกภาพไหนคะ
อ่ะให้พี่ท็อปเลือกก่อนพี่ท็อปชอบอัน
เอ
อ่า
อ
ไหนครับพี่ท็อป
คือจริงคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบขับรถแบบว่าในช่วงของการจราจรติดขัด
<laughs>
อืม
ค่ะ
จะจะคุ้นชินกับภาพด้านเนี้ยบ่อยมากเลยนะ
ใช่ไหม
ชอบชอบ
เออ
ถ้าใครชอบกินท่อไอเสียนี่เดี๋ยวจะเอานี้โทรศัพท์ตีเลยนะต้องทุ่งทุ่งกว้างๆโล่งๆ
<chuckles> ใช่ไหม ต้องฝั่งนี้เออ
เออ
มันหอมหายใจปลอดโปร่ง
หลาย หลายคนก็จะเลือกภาพ ภาพฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าภาพฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็น
อ่า
เอ่อ แค่เห็นภาพก็รู้สึกผ่อนคลายแล้ว ภาพนี้ดีกว่า
อ่า ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำบ้านพี่ท็อปเลย
อ่า
<laughs> ห้องน้ำสะอาด
กลับแล้วงั้น
ถูกต้อง
มันทำให้เราอยากจะเข้า
<laughs> จริง
และมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
อ่า อืม
ห้องน้ำฝั่งนี้ ไม่เลิศ
โอ้
นะคะอ่ะมาอีกภาพหนึ่งภาพนี้นี่นะคะ
เออ โอ้โฮ อันนี้ชอบมากเลยหมูกระทะ
หมูกระทะ หมูกระทะกลิ่นนะ
อ่า
กลิ่นหอม
กินบ่อย
ใช
<sniffs> หิว
่
เออ
เลยนะเนี่ย
กลิ่นหอมของหมูกระทะกับกลิ่นกองขยะ
เออ
ตัดกองขยะทิ้งไปเลย
อา
ใช่
กลิ่นหมูกระทะเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่เย้ายวนทำให้เรารู้สึกอยากทำให้เรารู้สึกอยากกิน
บางทีเดินผ่านร้านไป
อืม
ตอนแรกจะไม่กินโอ้โฮ
อ่ะ
ต้องเดินย้อนกลับมา
ต้องแวะพี่ถูก
<chuckles> แวะ ๆ ๆ
ถูก
ไหมกลิ่น
กลิ่นหอมชวน
เออ
มันหอม
ชวนทาน
ถูก
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยนะคะมีบทบาทสำคัญ
อืม
อืม
มากนะคะที่ใช้ชีวิตประจำวันของเราและที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะหลายคนเนี่ยมักจะใช้กลิ่นในการ
อืม
อืม
บำบัดตัวเองไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้แบบสุคนธบำบัดสุคนธบำบัดหมายความว่าหลายคนชอบเข้าสปา
อืม อืม
อา
ชอบเข้าร้านนวด
อาจริง
ครับ
ชอบไปร้านอ่านหนังสือร้านกาแฟที่ก็ใช้กลิ่นหอมๆอุ้ยเข้าไปแล้วอยากจะนอนอยากจะผ่อนคลายอยากจะให้เขานวดตลอดเวลา
แต่มันแพ
แพ
แพง
ง
แรง คุณผู้ชมไม่
เออ
ใช
ไหวอะอยาก่ไปเหมือนกันพี่ท็
ใช่
ไปบ่อยก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนะคะมิ้นจึงอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมว่าอยู่บ้านสวยๆค่ะเรามีน้ำหอมที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
อป อืม อา
อืม
ว้าว
และที่สำคัญเลยนะคะเป็นน้ำหอมที่ได้รับใบอนุญาตนำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้ทั้งสี่กลิ่นเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม มีกลิ่นอะไรบ้าง
โอ้โ
แนะนำหน่อย
มีนะคะอันนี้แล้วนะคะเป็นยี่ห้อ
ฮ
Alice Perfume นะคะเรามีทั้งหมดสี่กลิ่นแต่ละกลิ่นเนี่ยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาขายขวดกันเป็นพัน
อืม
อื้อฮือ
อา
แต่วันนี้คุณจะได้ไปทั้งหมดทั้งเซตนี้เนี่ยในราคาหลักร้อย
หา
อืม
เพราะเราเป็นผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเราทำราคาได้
อ๋
โอ
และกลิ่นที่
้
อ
เอามาทั้งหมดวันนี้นะคุณผู้ชมมิ้นบอกได้เลยนะสามารถดึงเสน่ห์ความเป็นตัวตนของคุณนะคะจากที่เราสวย
หอมจัง
สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราฉีดอลิสเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณจะสวยมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เออ
อืม
หรือบางคนนะคะกำลังจีบกันอยู่
อืม
โอ้ยคู่แข่งเยอะจังเลยคุณฉีดอลิสไปเลยค่ะคุณจะเข้าวินเบอร์หนึ่งไปเลย
อืม เขาเรียกว่า
โอ้โฮ ล้ำหน้าไปเลยทีเดียว
อ่า
ได้บุคลิกภาพที่ดี แล้วก็ได้การดึงดูด
ใช่ ใช่
จากคนที่อยู่
อืม
หรือว่าบางคนกำลัง
รอบๆตัว
present งานอยู่โหในที่ประชุมอ่ะฉันจะต้องโดด
อืม
อือ ๆ ๆ
เด่นที่สุดงานนี้ฉันจะต้องได้
ฉันต้องคว้ามาให้ได้
อืม
โปรเจกต์นี้ฉันจะได้สิบล้านเพราะฉะนั้นฉันต้องโดดเด่นคุณฉีดอลิสไปเลย
อื
มันจะทำให้คุณเนี่ยเสริมสร้างความเสน่ห์ของคุณให้มันมากยิ่งขึ้นและทำให้คุณโดดเด่นที่สุดเรามีสี่กลิ่นนะคะก็คือกลิ่นแรกเลยนะคะจะเป็นกลิ่น
ม มีอะไรบ้างครับ?
Fider de Amores นะคะก็จะเป็นขวดใสๆแบบนี้
อืม อ
อ
ตัว
า
า
นี้เนี่ยถ้าคุณฉีดตอนกลางวันนะคุณเชื่อได้เลยนะจะทำให้สมองของคุณเนี่ยผ่อนคลายมีสมาธินะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกทำกิจกรรมการงานต่างๆนะคะได้อย่าง
อืม อืม
ขวดนี้
มุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น
อืม
อา
นะคะขวดใสอีกหนึ่งขวดนะคะ Forella นะคะ
อา อันนี้ ๆ
Stiletto Rouge นะคะอ่ะขวดนี้
อืมนี้ อ
ความพิเศษเป็น
ขวด
า
ยังไงครับกลิ่นนี้?
ขวดขวดนี้เนี่ยมิ้นจะบอกเลยนะคะว่าใครที่ต้องการความเซ็กซี่ไม่ต้อง
อืม
อ๋อ
แต่งโป๊นะคะไม่ต้องแต่งแบบมิ้น
เออ
ใส่สูทแบบนี้แต่คุณฉีดกลิ่นนี้ลงไปนะคุณจะเซ็กซี่เย้ายวนมีเสน่ห์
เออ แบบเออ
ตายแล้วฉีดเลยฉีดเดี๋ยวนี้เลย
เป็นนางแมวเลยจริง
ใจเย็นครับ อยากเซ็กซีใจเย็นเออ
เป็นนางแมวแบบแมวแมวเรียกได้
อ๋อ เห
อ
เลยอ่
รอ
า
าส่วนอีกสองกลิ่นนะคะที่ขายดีมากๆเลยนะคะก็ถ้าเกิดจะใช้
โอ๊ย ตายแล้ว อืม
ขวดแดงนี้ใช่ไหม?
กลางวันก็ได้นะใช้กลางคืนก็ได้แต่ถ้าคนที่เอาไปใช้กลางคืนนะคะอีกหนึ่งกลิ่นนะคะคือกลิ่น Yes Rose Yes Rose เนี่ยมิ้นบอกได้เลยนะกลิ่นนี้เนี่ยถ้าคนที่เป็นโสดนะ
อืม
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 คุณฉีดกลิ่นนี้ แล้วคุณไปในสถานที่คุณอยากจะได้คนที่คุณหมายปอง
อืม
อืม
มันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยน่าหลงไหลน่าคลั่งไคล้
อ
โอ
มากๆ แต่ถ้าคนืที่
ม
้
มีแฟนแล้วคุณฉีดแล้วคุณก็นอน
ครับ
คู่ของคุณเนี่ยบอกได้เลยจะรักคุณนะคะ
อืม
แล้วก็จะอยู่กับคุณไปอย่างนานมาก
เออ กลิ่น
และอีกหนึ่งกลิ่น
อืม
สุดท้าย
เลยนะคะ Kimberly Sweet Cherry นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งขวดที่เป็นสีขุ่นแบบนี้
อืมอา
อา
อันนี้ใช้กลางวันก็ได้ แต่ถ้าใช้กลางคืนเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายนอนสบายและมีความสุข และที่สำคัญ
อืม
อืม
จะทำให้คู่ของคุณเนี่ยสะกิดตลอดทั้งคืน เธอเธอ
ว้า
ว้าว
ห่มผ้าห่มผ้า
ห่มผ้า
เธอ
อ๋อ
อ๋อ
เธอห่มผ้าห่มผ้า
พัก
เออ ๆ
อ่า
บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ
พักบ้างเออ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวันนี้ถ้าคุณไปที่เมืองนอกนะคะหนึ่งขวดเนี่ยปกตินะคะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
เราขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณไปเมืองนอก คุณไปเช็คได้เลย ไม่มีลดราคานะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมโทรมาเร็วกว่านั้น
อา
ครับ
สี่สิบเก้า สายแรกมิ้นขออนุญาตแถมเพิ่มให้อีก สอง ชิ้นค่ะ
เป็นอะไรครับ?
ให้อะไร
นี่เลยค่ะ
ๆ
มิ้นให้ไปเลยสบู่ออร์แกนิกนะคะ เป็นกลิ่นดอกส้ม ซึ่งตัวนี้เมืองนอกขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
อืม
อืม
ตัวนี้มิ้นแถมให้ฟรีสำหรับคนโทรทันโทรเร็ว สี่สิบเก้า สายแรก ซึ่งตัวนี้นะ แค่โดนน้ำฟอกเสร็จปุ๊บนะ แค่กลิ่นนะ
อืม
โอ้โห กลิ่นหอมฟุ้งทั้งห้องน้ำเลย
โอ
เอาไปอาบ้ตัวได้เลยค่ะผิวเราจะนุ่มชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น
อืม
อันนี้แถมฟรีสำหรับคนโทรเร็ว
อืม
สี่สิบเก้า สายแรก
ชิ้นที่สอง
อืม
ชิ้นที่ สอง แถมเพิ่มตัวนี้นะคะ โอเดรียนส์ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสครับ
อืม
สามารถเอาสครับผิวหน้าได้ สครับผิวตัวได้ ผิวจะนุ่ม
อืม
ผิวจะชุ่มชื้น และผิวจะผ่องจะใสขึ้นตัวนี้เมืองนอกขายอยู่ที่
อา
สามร้อยแปดสิบบาท แต่มิ้นแถมให้ฟรี
โอ้โฮ
อืม
สำหรับคนโทรทัน สี่สิบเก้า สายแรก เท่ากับว่า สี่สิบเก้า สายแรกนะ คุณจะได้ไปทั้งหมดนี้เลยค่ะ หก ชิ้นจากราคา ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแต่ให้คุณจ่ายทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่
ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกดได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
อื้อฮือ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง สอง นะคะ หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะ พิมพ์ตัว at ก่อนนะ พี พี Shopping ที วี เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้า สายได้ไปทั้งหมดนี้เลยค่ะ หก ชิ้นในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น กดได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง สอง ทุกสายที่โทรทันวันนี้ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะได้ด้วยค่
อ
ใช่แล้ว
ะ
า
นะฮะเอาล่ะขอบคุณน้องมิ้นมากๆที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะ
อืม ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่
ครับ
ครับ
ท็อปพี่
ขอบพระคุณครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งกันต่อในเบรกหน้าครับ
บอล